ไปตกอะไร อะไร อ่ะนี่ถ้ายัง
ถ่ายเลย
อ่ะนี่ชอบอันนี้ที่สุดนะ ทุกคนน่าจะเคยกินแหละ กรอบอยู่ แล้วก็อันนี้ด้วย ไทยให้ แล้วก็อันนี้ ก็มันมีอีกชั้นหนึ่งนะแต่ว่ากินหมดไปแล้วเมื่อวาน แล้วก็ หัก นี่มันหักไหม ให้มันจัดให้มันเป็นลูกก่อน อยู่ประมาณนี้ ใช่แหละ แล้วก็อีกอันนึง มันจะมีแบบขรุขระกับเรียบ มึงจะรีวิวด้วย
ก็มา แบงให้ตากล้อง
อ่ะนี่ ให้เห็นจะเห็นไหม ได้ เอามึงกินนั้น
กิน
เดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดก่อน นั่นแหละ ก็ชอบที่มีน้ำตาลนะ ถ้าไม่มีก็ รสชาติเรียกว่าไงดั้งเดิมเลย ก็จะเขินหน่อยนะ เพื่ออ่ะนี่อันที่มีน้ำตาล ใช่ นี่ เสียดายอ่ะ อันนี้มันหัก มันก็เป็นรูปหัวใจนี่ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ที่เป็นเรียบๆ ไม่มี มีแค่อันเดียวแล้ว อ่ะ กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว ดูเบียร์
3:30
เป๊ะๆ 3:30เป๊ะ
ปั๊ม
ๆมากินอันนี้ด้วยมา ไม่รู้ถ่ายกี่รอบแล้ว เอาอีกอันหนึ่งมึงเอาไว้ดิ
เต็มเลย
ก็รสชาติเหมือนเดิมนะ แต่ว่าไม่มีน้ำตาล ซุป เดี๋ยวให้เคี้ยวให้หมดก่อน อ่ะ นี่ เอาไว้ครับ อันนี้ไม่มีใครกินเลยนะ ก็บันได้แล้ว บันดิ